สวัสดีจ้าทุกๆ คน เจอกันกับป้านกอีกแล้วจ้ะ แต่ว่าครั้งนี้ป้านกมากระท่อมน้อยจ้ะ มากระท่อมน้อยอาทิตย์หนึ่งเนาะ เดี๋ยววันนี้ป้านกก็จะพาขึ้นไปเก็บเห็ดบนเขากันจ้ะ ถ่ายบรรยากาศบ้านกระท่อมน้อยป้านกให้ดูจักนิดเนาะจ้ะเนาะ เพิ่งมากันจ้ะ เพิ่งมากันเมื่อวานเนาะ ก็เดี๋ยวพาไปเก็บเห็ดจักนิดจ้ะแถวนี้ ว่ามันจะมีเห็ดไหมเนาะจ้ะเนาะ นี่ปลูกผักนิดๆ หน่อยๆ อันนู้นบ้านแก้วจ้ะ เดี๋ยววันหลังป้านกจะถ่ายให้ดูเต็มๆ เด้อจ้ะเด้อ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวพาไปเก็บเห็ดกันจ้ะ เจอเห็ด เห็ดเหลืองจ้ะ แต่ว่าดอกน้อยๆ พี่น้อง เดี๋ยวป้านกจะเก็บเลือกเอา ไหนดี รอยป่ามันก็ฝนตกหลาย แต่ทำไมมันเหมือนแห้งๆ อะจ้ะ อย่า โอ้ย น้อยหลายก็ขี้คร้านทำความสะอาดด้วยจ้ะเด้อ นั่นน่ะ ก็น้อยโพดเนาะ เดี๋ยวเลือกเอาก็แล้วกันเด้อจ้ะเด้อ นี่อีก Jag ska ta bara de som kan. โอ้ย โทษ อุ๊ย อุ๊ย ไต่ไม้ นี่ หมู่นี่เอาไว้ก่อน น้อยโพด เราจะเก็บได้ไหม มันจะดอกน้อยๆ ได้แค่นี้ก็พอ หม่องละดอกสองดอกจ้ะ ดอกเห็ดน้อยโพด โอ้ย เดินมาเจอเห็ดหนึ่งหมู่น้อยจ้ะ เห็ดมันยังไม่ใหญ่จ้ะ มีแต่รุ่นนี้แหละ ปกติปีที่แล้วป่าเนี่ย ป้านกเก็บอย่างมากๆ นี่อีกจ้ะ เนี่ย อุ้ย อยู่ใต้หญ้าด้วยจ้ะเด้อ หนุนขึ้นเลยเด้อจ้ะ นี่ เจอเห็ดเหลืองอีกหนึ่งหมู่จ้ะ หมู่น้อยๆ นี่ เอามาเก็บกันเด้อจ้ะเด้อ เดินมาตามทางเจอเห็ดอีกแล้วจ้ะ แต่ว่าดอกมันน้อยพี่น้องนะ นี่ ตรงนี้ดอกใหญ่ ตรงนี้จะเก็บ อุ้ย เน่าจ้ะ น่ะ ก่อน
Här.
เอา
Men det är också häng.
แห้ง เอาเร็วๆ เถอะ
เร็วๆ ล่ะ
เออ
ไม่ได้เร็วๆ Också. เอาอีก
ช้าก่อน
ช้าช้า โอเค Och här under.
โอ้ย ดอกงามน่ะ หยุมเอาเลย อุ้ย หัก น่ะ ดอกน้อยจ้ะ ดมสมอ โอ้ย น้อยโพด ได้แค่นี้จ้ะ เดินมาเกือบเหยียบเห็ดไอ้ขาลายหน่อยจ้ะ นี่ ดอกอ่อน โอ้โห ดอกใหญ่ อยู่กับทางจ้ะ พี่น้องเดินมา เนี่ย ลุงอ้วนเห็นเห็ดผึ้งดอกนึง ป้านกจะเก็บเอา ดอกแรกจ้ะ แถวนี้มีเห็ดผึ้งพร้อม โอ้ย เนี่ย แถวบ้านป้านก แถวบ้านกระท่อมน้อยป้านกนะจ๊ะ ป๊าดโธ่พี่น้อง ทั่ว เดี๋ยว เดี๋ยว อ่อนๆ อยู่เลยจ้ะ นี่ น่ะ อุ้ย นิ่ม มันนิ่มนะอ้วน อ่ะ ได้แบบนี้จ้ะ หนอน น่ะ หนอนเต็มเลย น่าจะเน่า ดอกแรก ลุงอ้วนเจออีกหนึ่งจ้ะ โอ้ วันนี้ลุงอ้วนเก่งๆ เจอเห็ดสองดอกละ นี่ ดอกอ่อนจ้ะ ดอกนี้ ป้านกจะเงียดเอาเลยเด้อ นี่ ป้า ดอกงามจ้ะ ดอกนี้อ่อนๆ พี่น้อง ป้านกเจอเห็ดเหลืองน้อยอีกแล้วจ้ะ นี่นะ ดอกน้อยน้อย โอ้ย มีแต่รุ่นนี้จ้ะ เพราะมันยังไม่ใหญ่นะ ป้านกก็จะเก็บเอา ดอกไหนเอาได้คือ นี่จ้ะ ก็อื่นเขาคือเก็บดอกใหญ่กัน ทำไมแถวบ้าน แถวป้านกอยู่เนี่ย ทำไมมันดอกมันน้อยแท้ นี่นะ ตุ่มน้อยตุ่มนี้ โอ้ น้อยก็น้อยโพดเนาะจ้ะเนาะ เลยมาอีกหน่อยนึงจ้ะ อยู่ก็ในหลุม โอ้ย หมุ่นหมดพี่น้องเอ้ย ได้แค่นี้จ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยว ลูกเห็นตรงไหนอีก โอ้ หาไม่เห็นแล้ว กังหันเนาะ ใกล้กังหันจ้ะ ป่าใกล้กังหัน นี่อีกตัวหนึ่ง นี่ เดี๋ยวป้านกเจอเห็ดอีกแล้วจ้ะ เห็ดเหลืองเนี่ย วันนี้อากาศดีดีจ้ะ นกก็มาก็อ้วน ตรงนี้เชิงคือจ้ะนี่นะ โอ้ย หัก หัก นี่ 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 เห็นแต่หลุมๆ นี่จ้ะ เดี๋ยว ขยับก่อน โอ้ ดอกงาม หญ้าพวกเนี้ยจ้ะ มันทำให้เห็ดแตก นั่น โจกเอานี่ เนี่ย หญ้าที่มันเป็นเนี่ย เนี่ย ทำให้เห็ดแตกหมด เฮ้ย เห็นลุ่มๆ อยู่ เอาแตก เอา อุ้ย อีกใจนะ น้อยโพด เอาไว้ก่อน เจออีกหนึ่งกลุ่มน้อยๆ จ้ะ อื้อหือ ดอกน้อย <laughs> นี่ จั่วเอารถ ไหนจ้ะ น้อยโพดจ้ะ เอาไว้ก่อน โอ้ย มุ่น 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 อ้าย เห็ดก็ได้น้อย ก็ยังจะมามุ่นอีกเนาะ แหม ไปเถาะจ้ะ มันน่าเป็นยุ่มเป็นยุ่ม ป้านกก็จิยุ่มเอาโลด นี่ เอา นี่ละค่ะ นี่ นี่จ้ะ ได้ไหม ได้ไหม ดอกน้อยนั่นน่ะ เอา เอา ตกคลองเปียกแล้วพี่น้อง อ้วน มาเถอะ พ่อใหญ่เอ้ย
โอ้ น้ำ
ตัดขาเห็ด <laughs> เห็ดขาลายอันนี้ ได้เห็ดกับพี่น้อง เนี่ย เห็ดผึ้งเน่าหมดอันนี้ ป้านกจะตัดทิ้ง เอาแต่หมวกนี่ น่าจะเน่าจ้ะ นี่น่ะ เดี๋ยวป้านกลองตัดดูสิ อุ้ย ได้อยู่ งาม นี่ ตรงนี้เน่านิดนึง เอา ดูดอกหน่อยนี่สิ
นี่
นี่ก็น่าจะเน่า
Ja. Den är fin. สวย
ได้แค่นี้จ้ะ โอ้ย เสียดาย อุ้ย ตัวเหลือบกัดป้านกละ นี่ ดอกหอมจ้ะ นี่ งามงาม แตก แตกนิดหน่อย ก็เห็ดอะไร เห็ดหนาม Tagsvamp nu jag komma.
Ah.
Titta, det finns det här tagg under.
ครับ
เห็ดหนาม ได้ดอกสองดอก เนี่ยจ้ะ ผลงานป้านกวันนี้ โอ้โห
นิดหน่อย
นิดหน่อย ได้แต่เห็ดน้อยจ้ะ เห็ดใหญ่ไม่ค่อยได้
โอเค
โอ้